คุณสุปจีเนี่ยมาจาก
คุณสุภจี
ดุสิต
ไม่ก่อนดุสิตดิก่อนดุสิตมาจาก IBM
IBM อืม
เสร็จแล้วไปอยู่บริษัทอะไรสักอันนึงแล้วก็มาเป็นดุสิตธานี
อืม
คุณสุปจีเนี่ย win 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 คือตอนนี้ดุสิตธานีเนี่ยกำลังแตกยับ
อืม
ในเรื่องมรดกและคุณสุปจีเนี่ยอยู่ตรงกลางใช่ไหมคุณชนินเนี่ยคุณสุปจีเนี่ยทำงานด้วยกันคุณชนินกำลังจะถูกบีบออกในเดือนกันยายนนี้แหละค่ะใช่ไหมคือหนึ่งถ้าคุณสุปจีเนี่ยคือหนึ่งการที่คุณสุปจีเนี่ยได้รับการทาบทามและออกมาเป็นรัฐมนตรีพาณิชย์มัน
อืม
win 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 หนึ่งคือทางคุณชนินก็ไม่ต้องสูญเสียคุณสุปจีไปแบบว่าเสียใจ
ครับ
อืม
สองทางด้านของคณะกรรมการก็ไม่ต้องบีบคุณสุปจีออกโดยที่
อืม
มองหน้ากันไม่ติด
ครับ
สามคุณสุปจีก็ออกเองโดยที่ไม่ต้องเสียหน้า
ครับ
มัน win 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 คุณสุปจีเก่งเรื่องการตลาดเพราะฉะนั้นคุณสุปจีก็อาจจะมาช่วยเรื่องพาณิชย์ได้นะพี่ชัยนริจพันธ์ก็ไม่เคยเก่งเรื่องการตลาดยังทำพาณิชย์แบบมาแล้วเลยเพราะฉะนั้น
อืม หรือยังไงนะถ้าพี่ชัยเป็นได้นี่ใครในโลกนี้เป็นได้หมดแล้ว
เป็นได้หมดเลยคุณสุปจีเนี่ยถือได้ว่าเป็นตอนที่คุณสุปจีอยู่
เออ
IBM เนี่ยเป็นผู้หญิงคนแรกเลยนะ
เออ
แล้วคุณสุปจีเคยทำงานที่นิวยอร์กด้วย
อ่า
คุณสุปจีเนี่ยเก่ง สองคุณพี่ที่เป็นคลัง
อืม
คุณพี่ที่เป็นคลังเนี่ยแกขับเคี่ยว
คุณเอกนิตนิติทัณฑ์ประภาส
เอกนิติ
ไม่ใช่อะไรกันเอกนิตอ่ะ
เอกนิติ
อ่า
เอกนิตินิติทันประภาส คือแกเนี่ยขับเคี่ยวเคี้ยวฟันกันมาตลอดกับคุณอันนี้พูดได้แล้วเนาะคุณรวรน
ลวรนปลัดคนปัจจุบันอ่าอ่า
ก็คือตีคู่กันมาตลอดเนี่ยเนาะตีคู่กันมาตลอดตีคู่มาตลอดสุดท้ายเนี่ยคุณเอกนิติเนี่ยแกก็ไปอยู่สัมภากรใช่ไหม
อ่าอ่า อืม
สัมภากรสัมภาอะไรต่างๆนานาแต่แล้วสุดท้ายเราไปอยู่ธนารักษ์